เผยโฉมหน้าสาวสวยดาวรุ่งช่องเจ็ดเตรียมขึ้นแท่นนางเอกเรตติ้งสูงแห่งปี สำหรับเกรซ พัชร์สิตาเป็นนางแบบและนักแสดงชาวไทย เริ่มเข้าสู่วงการบันเทิง จากการลงนามสัญญาในฐานะนักแสดงสังกัดสถานีวิทยุโทรทัศน์ไทย ทีวีสี่ช่องสาม และทีวีซีน ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า มีผลงานละครเรื่องแรกได้แก่ สะใภ้พญายม หงส์สะบัดลายและลูกทาสเธอเริ่มถ่ายแบบและโฆษณาต่างๆ และร่วมแสดงมิวสิกวิดีโอชิ้นแรกเพลง รู้ทั้งรู้ของศักดิ์สิทธิ์ เวชสุภาพร ภายหลังเธอสิ้นสุดสัญญาในฐานะนักแสดงสังกัดสถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสี่ช่องสาม และทีวีซีนในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ต่อมาเธอได้ลงนามสัญญาในฐานะนักแสดงสังกัดช่องเจ็ด เอช ดี ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นนางเอกละครเรื่องแรกคือ เล่ห์รักยาใจ และเป็นที่ทราบกันดีว่าตอนนี้เธอนั้นขึ้นแท่นเป็นนางเอกช่องเจ็ดเต็มตัวแล้ว ไม่ว่าจะมีละครเรื่องไหนก็ดูเหมือนว่าเธอจะเป็นอีกหนึ่งคนที่ดึงเรตติ้งเข้าช่องได้ดีเลยทีเดียวค่ะ เตรียมขึ้นแท่นเป็นนางเอกเรตติ้งสูงแห่งปีคนใหม่